สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะทำซุกี้กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบในการทำของเรานะคะ ก็จะมีเป็นเนื้ออกไก่บดนะคะวุ้นเส้น ผักต่างๆนานาที่เราชอบกินนะคะ แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ แล้วก็ น้ำจิ้มซุกี้นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือคนอร์รสดีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราจะทำกันยังไงนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็ใส่น้ำลงไปค่ะ แล้วก็รอจนกว่าน้ำจะเดือดนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่เป็น คนอร์รสดีลงไป1ก้อนนะคะทุกคน พอน้ำใกล้เดือดนะคะ เราก็จะใส่คนอร์รสดีนะคะ ลงไป1ก้อนค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เดี๋ยวเราจะรอให้น้องคนอร์นะคะ เริ่มละลายค่ะ พอคนอร์เริ่มละลายแล้วนะคะ เราก็จะใส่อกไก่บดนะคะ ใส่ไปเป็นปริมาณที่เราจะกินได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือเราจะใส่เป็นเหมือนแบบว่าเหมือนปั้นเป็นก้อนๆนะคะ ไม่ได้แบบว่าให้น้องกระจายไปในทั่วหม้อ ก็จะเป็นแบบว่าเป็นก้อนไก่นะ เป็นก้อนไก่ ประมาณนั้นค่ะทุกคน นี่นะคะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็ค่อยๆใส่ไปค่ะ อันนี้อกไก่เราใช้น่าจะเป็นประมาณ 2-3 ขีดนะคะทุกคนไม่เยอะมาก บางคนนะคะอาจสามารถแอดอาจจะเป็นพวกแบบว่า เนื้อสัตว์ตามที่เราชอบกินอาจจะเป็นหมูสับเอ้ยไม่ใช่หมูสับ ใช่หมูสับก็ได้แล้วแต่คนชอบกินเลยนะคะ อาจจะแบบเนื้อหมูเนื้อ ปลาเนื้อไก่ ได้เลยค่ะแล้วก็ใส่ไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูนะคะว่าพอใส่ไปแล้วเนี่ยน้องหน้าตาจะเป็นยังไง จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ เนื้อผัก ใส่ผักที่เราชอบกินลงไปนะคะ ส่วนเราวันนี้นะคะเราจะใส่เป็น ผักกาดขาวกับ เห็ดเข็มทองนะคะเห็ดเข็มทองนี่คิดว่า น่าจะใส่ทีหลังปะไม่รู้สิ ทุกคนถ้ารู้ก็ช่วยบอกกันด้วยนะว่าเราควรใส่เห็ดเข็มทองก่อนไหมหรือว่าใส่ผักกาดขาวก่อนไหม เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเอาใส่เลย ว้าย น่ากลัวมากค่ะทุกคน เมนูวันนี้ซุกี้ค่ะซุกี้ผักระเบิด <laughs> ซุกี้ผักระเบิดทุกคน แล้ววันนี้นะคะเราก็จะใส่ไข่ไก่นะคะไปทั้งหมด2ฟองค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราขอฝาหม้อก่อนนะคะเพื่อที่จะให้ผักของเราเนี่ยมันมีความแบบ ไม่ได้ระเบิดออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็กลับมาตอนที่แบบว่ามันใกล้จะเสร็จยังอุ้ยเราลืมใส่อย่างก็คือวุ้นเส้นแต่นี่แบบเป็นคนไม่ชอบกินวุ้นเส้นเละคิดว่าน่าจะใส่ตอนที่มันเดือดปุ๊บแล้วก็แบบน่าจะแบบ กินเลยประมาณนั้นค่ะทุกคน ตอนนี้ซุกี้ของเรานะคะ ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะ ทำการตอกไข่ใส่ลงไปนะคะ เราจะตอกไข่ไปทั้งหมดนะคะ2ฟองด้วยกันค่ะ ชอบใส่ไข่มากก็ใส่มาก ใส่น้อยก็ใส่ว้าว my god เปลือกไข่ลงไปทำไงดีอีดอกอุ้ย Oh my god เรารู้กันแค่2คน ส่วนนะคะเราก็จะคนไข่ คือเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินเนื้อไข่อ่ะ ก็คือจะแบบว่า ขอคนไม่เยอะแล้วกัน ให้น้องมีความแบบ ไข่เป็นแบบก้อนๆนะคะทุกคน ใครชอบกินไข่ที่เป็นก้อนๆเหมือนเราบ้าง แล้วเราก็จะใส่วุ้นเส้นไปเลยนะคะ เยอะมากเลยอะใส่ให้หมดดีกว่า ใส่ให้หมดเลยอีดอก <laughs> โอ้ my god ทุกคน ฟุกี้ระเบิดค่ะ แก หม้อใหญ่มาก อันนี้เราก็จะเก็บไว้กินกับ ไม่เก็บไว้กินหรอก เหลือไว้ให้พี่เรากินด้วยนะคะ เพราะว่าว้าย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะทุกคน แค่น้ำมันหล่นลงมานิดหนึ่ง อันนี้ก็เริ่มสุกแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะใส่เป็น ปิดจบด้วยน้ำจิ้มนะคะ ยี่ห้ออะไรสักอย่างหนึ่งมันลดราคาก็เลยซื้อมา คือเราเป็นคนชอบกินแซ่บแล้วก็ใส่เยอะค่ะ ใส่ครึ่งขวด ให้มันจบ วันนี้ก็ขอไปเตรียมตัวไปการ ไม่ใช่ ขอไป enjoy eating ก่อนนะคะทุกคน หกอีกแล้ว จบ